เพื่อนๆวันนี้นะครับผมอยู่ที่ชายหาดแหลมเจริญนะครับผมจะพามาร้านลับนะครับสุด exclusive นะครับดูบรรยากาศแหลมเจริญนะครับท่าลงท่าเรือทะเลก็สวยนะครับตรงนี้แถมยังมีที่สำคัญนะครับนี่มีผีเสื้อสมุทรยักษ์นะครับตั้งตระหง่านอยู่ตรงนี้นะครับและชาวระยองชายหาดแหลมเจริญคนปากน้ำแถวนี้นะครับก็เคารพและศรัทธามากๆนะครับก็จะมากราบไหว้เซ่นไหว้นะครับขอโชคขอลาภขอหวย หรือว่าขอความรักก็ได้นะครับศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะครับนั่นนะครับก็ตั้งอยู่ริมทะเลนะครับสังเกตง่ายนะครับนี่อยู่ริมทะเลตรงนี้นะครับและใครมาขอความรักแล้วสำเร็จนะครับก็จะนำนะครับผ้าไพมณีนะครับนี่มาแก้บนนะครับวางเป็นร้อยๆองค์ตรงนี้เลยนะครับทางซีกซ้ายข้ามมาทางซีกขวานะครับตรงนี้ก็มีเป็นร้อยองค์นะครับผ้าไพมณีโอ้ยมันสุดยอดจริงๆสมหวังความรักก็กลับมาแก้กันนะครับนี่ทางก็ตั้งอยู่ตรงนี้แหละนี่ผิวสวัยนะครับก็ตัดข้ามไปสุดปลายหาดนะครับก็จะเจอร้านลับตรงนี้นะครับอยู่ปลายหาดแหลมเจริญที่เขาจัดคอนเสิร์ตกันเลยนะครับนี่ก็จะมีนะครับข้าวแกงปลาฉลามห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับข้าวแกงกวางก็ห้าสิบบาทนะครับนะครับก็เป็นลูกค้าคนแรกนะครับนี่มาถึงป้านะครับป้าก็กำลังจัดร้านอยู่คนเดียวนะครับย้ายตามสลับคู่ไตนะครับอ่าแบบนี้นะครับมาปอกแตงกวานะครับร้านป้าก็ค่อยๆเริ่มเซตนะครับแล้วนี่ถือทีเด็ดนะครับป้าบอกปลั๊กไฟตรงนี้นะครับป้าใช้มาสามสิบปีนะครับยาวเหยียดตรงนี้ผมบอกมันจะไปจบตรงไหนเนี่ยป้าบอกมันจะไปจบตรงต้นสนตรงนู้นนะอ่าอยู่ตรงนู้นผมค่อยๆเดินไปนะครับนี่เป็นปลั๊กไฟนะครับตู้เหลืองนะครับ <laughs> นี่โบราณมากๆป้าบอกมันผูกอยู่กับตู้ตรงนี้มาสามสิบปีป้าเขาก็ใช้นะครับนี่มีประตูเปิดปิด safety lock ตรงนี้นะครับอ่ะเปิดงัดเอางัดไม่ออกงัดออกมาหน่อยเอ้ยหนูอ่ะแบบนี้นะครับเปิดปิดสามสิบปีนะครับอยู่กับต้นสนต้นนี้มานานแสนนานทนแดดทนลมทนฝนนะครับอ่ะครับก็บอกกับผมนะว่ารุยกันเลยลูกจะกินอะไรผมบอกเอาผัดพริกแกงนะครับแกงเผ็ดปลาฉลามป้าบอกไม่มีเป็นปลากระเบนได้ไหมผมบอกอาจัดไปป้าปลากระเบนไม่ได้วันนี้ไม่ได้เอาฉลามมานะจุดเตาแก๊สแบบนี้เปิดตู้เย็นนะครับนี่ทุกร้านนะผมสังเกตแล้วส่วนใหญ่จะใช้ตู้เย็นอย่างเงี้ยเขาบอกมันเก็บความเย็นได้ดีนะโอ้ยป้ามิ่งแงะน้ำแข็งนะป้าบอกน็อกน้ำแข็งไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วอันนี้มาแล้วครับนี่เนื้อปลากระเบนสดๆนะโอ้ยมันแข็งนึกว่าหินป่าซอนะป้าบอกไม่ใช่อ่ะใส่น้ำมันลงไปนะครับกระทะเริ่มร้อนแบบนี้นะครับเมลอนอิสเมลอนเมลอนเลยกระทะสักเล็กน้อยนะครับอ่าต่อไปนะครับก็จะมีพริกแกงเผ็ดสูตรเด็ดของป้าเขานะครับถ้าพอป้าเขาก็ชอกพริกแกงลงไปในกระทะนะครับโอ้โหควันมาตลบอบอวนดูดิครับเนี่ยกลิ่นมันหอมรันจวนใจนะครับป้าก็ผัดอย่างเงี้ยริมทะเลเติมน้ำสต๊อกลงไปควันยิ่งท่วมร้านเข้าไปอีกป้าผัดไปเรื่อยๆนะครับต้องผัดให้พริกแกงมันสุกก่อนนะครับนี่ดูร้านป้าเขานะครับเดี๋ยวผมจะพาไปทัวร์รอบร้านป้านะครับทีนี้ก็เราก็จะมาใส่เนื้อปลากระเบนลงไปนะครับนี่ป้าบอกพอใส่เนื้อปลากระเบนปุ๊บนะครับเราก็จะไม่คนนะครับนี่พักไว้แบบนี้นะครับเขี่ยเขี่ยให้มันโดนความร้อนนะครับให้มันครบทุกชิ้นแบบนี้นะครับนี่ป้าพักไว้แล้วนะครับอ่าประมาณนี้ต่อไปมาโรยกระชายลงไปนะครับแล้วก็มีพริกไทยอ่อนกระชอกลงไปแบบนี้นะครับนี่บอกแล้วแกงเผ็ดมันต้องมีนะเครื่องมันต้องถึงแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ผัดอีกสักเล็กน้อยนะครับดูให้พริกไทยอ่อนมันเริ่มสุกนะครับทีนี้ป้าก็จะหยิบใบกระเพรามานะครับ แล้วป้าก็จะไปคว้าพริกแดงด้วยนะครับกระชอกลงไปทั้งใบกะเพราแล้วก็พริกแดงนะครับทีนี้ก็ผัดโอ้โหกลืนน้ำลายเอื้อกเลยนะครับผมนี่ป้าก็มาเช็ดจานนะครับก็จะเริ่มตักข้าวกันแล้วทีเดียวนะครับห้าสิบบาทโอ้โหมันถูกมากๆนะครับยุคนี้ปลากระเบนด้วยนะครับนี่เปิดกระติกนะครับเก็บความร้อนป้าบอกจริงๆป้าขายข้าวเนี่ยอย่างเงี้ยวันละสองกระติกเลยนะโอ้ยป้าขายดีจริงๆนะครับริมหาดแหลมเจริญนะครับต้องลองแวะมาตักข้าวใส่ลงไปในจานแบบนี้นะครับป้าก็ให้ข้าวเยอะบอกได้เลยนะครับข้าวมากข้าวน้อยนะครับทีนี้ก็จะเอาปลากระเบนนะครับผัดเผ็ดราดข้าวมาเป็นแบบนี้นะครับอืผมบอกได้เลยจานนี้มันอร่อยจริงๆนะครับดูพริกนะครับโอ้โหเป็นเม็ดๆแบบนี้นะครับผมจะพาไปดูนะครับสถาปนิกไอเดียของป้านะครับมัดโยงเชือกแม่นาคตรงนี้นะครับมัดกับเชลฟ์ด้านนอกร้านนะครับนี่ให้เชลฟ์มันยังทรงตัวอยู่ได้นะครับต่อไปก็มีไม้ค้ำยันกระบองหงอคงตรงนี้นะครับแล้วก็มีข้าวกระสอบข้าวไปดันไว้ด้วยนะครับไม่ให้หลังคามันพับลงมาและทั้งร้านป้านะครับถอดประกอบได้หมดนะครับถอดเป็นชิ้นๆได้เลยนะครับแล้วรถนะครับข้างล่างนะครับมันเป็นล้อรถนะครับนี่พักไว้แบบนี้นะครับมีล้อทะลุไปในกลางร้านนะครับป้าบอกต้องมีรถพ่วงข้างนะครับดึงมาทุกเช้านะครับตอนเย็นก็ต้องลากเก็บนะครับเพราะตรงนี้เป็นของหลวงนะครับก็จะตั้งได้สักประมาณนึงแบบนี้นะครับตอนเย็นก็ลากเก็บนะครับนี่แล้วมีโต๊ะแคมปิ้งนะครับมีโต๊ะเดียวนะครับแล้วก็จะมีเก้าอี้เรียงไปด้านหลังร้านป้านะครับตรงนี้ก็เป็นชายหาดแหลมเจริญนะครับที่เขาจัดคอนเสิร์ตนะครับใครเคยมาเที่ยวระยองนะครับก็จะเคยมาคอนเสิร์ตนี่เวทีจะตั้งอยู่มุมนี้เลยนะครับครับมันก็ตรงกับหลังร้านป้าพอดีเลยนะครับนี่แล้วก็ยังมีป้าอีกหนึ่งคนนะครับก็มาขายหอยเสียบนะครับที่เราไปดองน้ำปลานะครับอาชีพนี้นะครับหาดูยากนะครับนี่ป้าเขาเก็บใส่กระป๋องแบบนี้นะครับนี่หอยเสียบนะครับเก็บได้ไปล้างน้ำสะอาดนะครับแล้วก็จะใส่โหลใส่ขวดดองน้ำปลานะครับอันนี้ก็อร่อยนะครับขายไม่แพงสามสิบบาทเท่านั้นเองนะครับนี่ใครผ่านไปผ่านมานะครับแถวหาดแหลมเจริญนะครับต้องลองมาแวะร้านป้านะครับร้านนี้นะครับผมมาลองแล้วผมบอกได้คำเดียวกลิ่นหอมนะบอกได้คำเดียวเขาเด็ดจริงๆครับนี่